วันนี้พบกับตอนจากฝรั่งสู่ไทยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปกินอาหารอร่อยๆในเวลาครึ่งวันไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Sorry I'm Hungry ตอนนี้ก็เริ่ม hungry แล้วไป กินข้าวกันเถอะหาอะไรกินหิวแล้ว Hungry นี่แล้วก็พี่อ้อม ผู้เป็นครู
ต้องบอกอะไรอ่ะ
ต้องบอกเดี๋ยวเรามีตรงนี้เป็นเมนูของเรานะสแกนเมนูเข้าไป เดี๋ยวเราก็จะ พบกับอาหารที่แบบ การเดินทางมาที่ร้าน Sorry I'm Hungry นะครับก็เดินทางมาไม่ยากเลยก็มาลง BTS สถานีวงเวียนใหญ่นะครับแล้วก็เดินมาลงตรงที่ซอยกรุงธนซอย 4 เป็นถนนกรุงธนนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปเลยร้านจะอยู่ตรงซ้ายมือนี่อยู่ตรงข้างหน้าเลยนะครับตรงซ้ายมือที่ไฟกระพริบกระพริบอะครับนั่นเลยไปชมร้านกันเลยดีกว่าไป มาแล้วสำหรับแฮมเบอร์เกอร์สูตรเด็ดของร้านนะครับเนื่องจากร้านนี้จะนำแป้งบันไปอบก่อนที่จะนำมาเสิร์ฟนะครับจะทำให้ข้างนอกเนี่ยกรอบข้างในนุ่มนะครับดูความจุยซี่ของตัวเนื้อที่อยู่ด้านในนะครับนี่ผมทานเป็นเนื้อนะครับมีความฉ่ำความนุ่มและตัวเนื้อนี่คือหอมเนื้อมากๆนะครับคือต้องได้ลองบอกเลยว่าต้องได้ลองมาเลยครับ มาแล้วเราจะมาชิมคำแรกกันนะครับร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของผมแน่นอน คือ ตอนนี้ผมพากนี่ยังแบบความหิวความน้ำลายนี่แบบ ฉ่ำอยู่เต็มปากเลยนะครับ นี่คือแบบ ความเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยนะครับคือ Sorry I'm Hungry นะครับ เพื่อน
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วที่
Sorry I'm hungry ครับ ฝากติดตาม
คราฟแมน
มาแล้ว ลาเต้ คราฟแมน อเมริกาโน่ คราฟแมน หอมหอม ร้านสุดฮอตสุดฮิตในย่านพระนครตอนนี้ต้องยกให้ คราฟแมน Roastery at บำรุงเมืองนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้มาเปิดอยู่ที่ถนนบำรุงเมือง โดยยังคงคอนเซปต์เดิม เปลี่ยนจากอาคารโรงพิมพ์บำรุงนุกุลกิจ อาคารเก่าแก่ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ให้กลายเป็นกลิ่นอายกาแฟที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งความรู้สึกความเก่า แต่ว่ายังเก่านะ นี่ อร่อย นี้เราก็ออกมาจากร้านคราฟแมนแล้ว ตอนนี้เราจะมากินผัดไทยพิสมัยนี่ผัดไทยประตูผีที่เรารู้จักกันนี่เองมา เราเข้าไปข้างใน จะอร่อยขนาดไหนเชียวเห็นฝรั่งต่อคิวทุกวันเลย ตอนนี้มาแล้วมาแล้ว หอมหอมไข่มาก เดี๋ยวเรามา หอมมากเลย ไข่ แก้วกับน้ำส้มมาละ เนี่ย เราจะให้ดูน้ำส้ม มันจังได นี่คือน้ำส้มแท้ๆ ดีอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันนี่ตรงกลางก็จะเป็นน้ำตาลตรงนี้ก็จะเป็นพริกป่นนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนี่น้ำส้มนี่แล้วก็ใช้ปรุงได้เลยถ้าใครที่ชอบปรุงแต่ปกติแล้วอาหารอร่อยเลยนะ
แล้วเราก็วาร์ปมาที่ร้านขนมครกป้าน้อย
รสชาติดีเลย
อยู่ที่วังบ้านหม้อนะครับ อยู่ด้านหลังวังบ้านหม้ออ่ะแล้วตอนนี้ก็ใส่ผงวิเศษลงไปนี่คุณลุงบอกว่านี่มันคือผงวิเศษนะใส่แล้วมันจะหอมนี่จริงๆมันคือยางไม้นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแป้งแล้วก็ตัวกะทิของสูตรของทางร้านป้าน้อยเองเลยถ้าเรามารอนี่ก็คือไม่นานนะโชคดีมากเลยที่เรามา แล้วก็คนไม่เยอะจริง ๆ แล้วคนเยอะมาก นี่อันนี้ขนาดคนไม่เยอะเนี่ย3-4 คน แล้วก็ขมักเขม้นในการทำมากนะครับป้าน้อยบอกว่าขนมครกนี่แหละ คือสิ่งที่ช่วยให้ป้าน้อยปลดหนี้นี่เห็นไหม ไม่อร่อยจริงนี่ปลดหนี้ไม่ได้นะครับ แสดงว่าอร่อยมาก มาเดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีการทำกันเลย
ตอนนี้เรามาหาที่ กิน ของ ขนมครก100 ปีนะครับ หรือขนมครก วังบ้านหม้อ เราชิมเลย ตอนนี้น่าจะ ชิมได้แล้วเมื่อกี้ร้อน หอม เนื่องจากขนมครกเนี่ยเขาใช้ยางไม้หอม
เขาเรียกว่าของปลุกเสก
อร่อย อร่อยอย่างแรง